ครับนี่ครับคือร้านลาดหน้านะฮะปิยะปิยะลาดหน้าครับท่านผู้ชมครับ อืมอยู่ตรงข้ามกับตลาดสลายสวายเรียงครับท่านผู้ชมอยู่เยื้องตลาดร้อยปีครับท่านผู้ชม โอ้น้ำซุปเข้มข้นจังอะพี่ เออโอเค อันนี้น้ำซุปพี่จะทำตลอดเลยป่ะ
ทำตลอดไม่ใช่ก็ก็เนี่ยเนี่ยทำ
ทำ อ๋อนั่นกำลังทำอยู่นะโอเคขออนุญาตถ่ายทำตอนทำนิดนึงพี่ หมูนี่พี่สั่งเขาหมักมาหรือมาหมักเอง
ทำเองครับ
อ๋อหมูนี่มาหมักเองครับท่านผู้ชมไม่ได้จ้างเขามาหมักนะ คือต้องหมักเองมีสูตรของตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
อืม
สูตรของตัวเอง
สูตรของตัวเองเปิดตั้งแต่กี่โมงเนี่ยผมมาเช้ารีบมากินเลยเนี่ย
แปดโมงถึงห้าโมง
แปดโมงถึงห้าโมงร้านปิยะลาดหน้าครับแถวสวายเรียงนี่เองนะที่นี่ทีเดียวไม่มีสาขาทำไมไม่เปิดสาขาพี่
ที่เดียวก็ทำไม่ทันแล้วครับ
ที่เดียวก็ทำให้ทันผมเห็นบางวันนี่ลุมกันอยู่ตรงเนี้ย ใส่เสื้อสีชมพูมีไหม มีมีมีสีเดียวหรือสีอะไร
ไอ้ อาทิตย์ละสีไอ้
อันนี้
วันละสี
วันละสีวันนั้นผมผ่านมาเป็นสีชมพูลุมอยู่ตรงเนี้ยเขาทำอะไรกันน่ะ <laughs> พอดี ผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าแถวเนี้ยราดหน้าอร่อยนะโอเคครับ
ครับ
ครับขั้นตอนการปรุงรสนะฮะอันนี้ปรุงน้ำซุป
ไอ้นี่ เราเราปรุงมาจากเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ามาเอามาต้ม
เอามาต้ม
ก็ใช้ได้เลย
ได้เลยแล้วแป้งอ่ะ
แป้งเราทำมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใส่มาในนี้เรียบร้อย
เราจะปรุงต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องใส่แป้งนะ
ใส่แป้ง
อ๋อใส่แป้ง กระทะหนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ห้านาทีเนี่ย
ห้านาทีเองหมูกี่โลกระทะหนึ่ง
ประมาณสองกิโล
หมูนี่เกรดเอเลยเนาะ
เดี๋ยวสั่ง
ต้องเกรดเอ
สั่งซีพี
สั่งซีพีเลยไม่ได้ไปซื้อตามตลาดทั่วไป
สั่งซีพีว่ามาตรฐานกว่า
มาตรฐานเขามีมาตรฐานควบคุมอยู่แล้วอ๋อโอเคครับ
ใช่ สั่งก็สั่งวันละร้อยโล
ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะร้านปิยะร้านเอกเลยครับร้านหนึ่งในโคราช
ครับ
นะครับขายดีมาก พี่พอบอกยอดได้ไหมวันละกี่จาน
พันกว่าจาน
พันกว่าโอเคไม่ต้องบอกราคานะครับว่าเท่าไหร่คูณกันเอาเอง
พัน พันกว่าสองพันน่ะ
พันกว่าสองพัน เสาร์อาทิตย์นี่ขายดีกว่าหรือวันธรรมดาขายดีกว่า
ก็ตอนนี้ก็ เสาร์อาทิตย์ก็จะดีกว่าเพราะว่า
เสาร์อาทิตย์จะดีกว่า
เขาพาครอบครัวมามามาทาน
อ๋อมากันเป็นครอบครัวพี่รู้ไหมผมไม่ถ่ายทำคลิปหลายคลิปแล้วนะอย่างเช่นตอนนี้คลิปตลาดเนี่ย แม่ค้าทุกคน บ่นหมด แย่แย่แย่
เศรษฐกิจไม่ดีฮะ
อืม
อันนี้
เมื่อวานผมไปตลาดสุระมาขนาดตลาดสุระนะพี่แหล่งขายแหล่งกระจายสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโคราช
ใช่
พี่รู้ไหมเขียงหมูข้างในเท่าไหร่ อ่าผมไม่ทาย
ไม่ใช่
ร้อยกว่าเขียง เมื่อวานผมไปถ่ายทำเขียงหมูมาร้อยกว่าเขียงโอ้โห แต่มันก็เหมือนกับคนคนบริโภคอะ
ตอนนี้ตลาดซบเซาอะ
ฮะ
ตลาดซบเซา
ตลาดซบซบเซาปลาปลาก็แย่แม่ค้าบ่นหมด บ่น
คนคนทุกที่
บ่นกันทุกที่ตอนนี้คือคือช่องผมเนี่ยเป็นช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับเรื่อง ท่องเที่ยว พาพากินพาเที่ยว จะมีตลาดทุกตลาดอยู่ในประเทศไทยหมด
ครับ
ผมว่าวันนี้พอดีผมมาโคราช เอฟ ซี บอกว่ามาถ่ายหน่อยเขาบอกราดหน้าที่นี่อร่อยแล้วมาลองกินเลย
อ๋อของยายยายตี
นะ คือลูกค้าผมอะที่ดูดู เอฟ ซี ผมอยู่ในเนี้ย เขาคอมเมนต์มาเขาบอกพี่อยากดูราดหน้าที่อร่อยอร่อยหน่อย <laughs> ครับโอเคพี่พี่ชื่อปิยะเลยใช่ไหม
โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะชื่อปิยะเป็นชื่อเสด็จพ่อปิยะมหาราช
อ๋อพ่ออ๋อเอามาจากท่านปิยะมาราช
รัชกาลที่ห้า
อ่าแล้วกันที่ห้าถือว่าเป็นเอ่อเป็นเอาเอาเอามาอ๋อเป็นเป็นสิริมงคลเลยเปิดกี่ปีแล้วบอกท่านผู้ชมเลยครับ
สิริมงคล อ่ะ ยี่ยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปีตรงนี้หรือว่าที่อื่น
ตรงนี้ ตรงนี้สิบเก้าปี
ตรงนี้สิบเก้าปีเมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนครั้งแรก
ตลาดอัมพวัน
ตลาดอัมพวันตลาดอัมพวันนู่นนู่นข้างในนู่น
ตรงโรงแรมสีมาลี
อ๋อ แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่เลยอยู่นี่อยู่ตัวเลย
ครับ ครับ
อยู่ตัวเลยนะร้านนู้นสนิทกับผม ผมลงให้เขาแล้วคนเข้ามาดูกันเพียบเลยนานาถั่วทอด
อ๋อ <laughs> เห็นเขาว่าขายใหญ่ครับ
<laughs> โอเคครับ ครับเดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมไปนั่งทานคลิปหนึ่งผมจะพยายามจะลงประมาณสักสิบสิบสองสิบสามนาทีให้คนเขาดูเต็มที่
ครับผม
อันนี้เอ่อพี่ลวกเองเลย
ลวกเองหมด
ลวกอันนี้ใช้ใช้ใช้คะน้าที่คัดมาแล้ว
ทำเองหมด ทำมาแล้ว
ต้องคัดอย่างดีเลย
ต้องอ่อน
ต้องอ่อนต้องอ่อนแล้วเราเราสามารถพูดว่าทำให้กรอบได้
อ่าต้องอ่อนแล้วก็
ทานแล้วกรอบ
ออก
อืมไอไอเส้นหมี่เนี่ยผัดแบบไม่มีน้ำมันผัดแบบไฟเลย
ก็ผัดเองหมด ผัดไฟไฟแรง
ให้มันมีกลิ่นไหม้หอม
อ่าให้มันหอมขึ้น
อ่าสูตรสูตรสูตรราดหน้าต้องหอม
อ่า
อ่าโอเคครับอันนี้เส้นหมี่
ก็ใช้ลวก
มีทั้งหมดสี่อย่าง
อ่า
อ่านี้มีกรอบ
ครับ
นะอะไรที่ขายดีที่สุด
ก็กรอบกว่าเส้นใหญ่
มีกรอบกับเส้นใหญ่โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปิยะราดหน้าสวายเรียงนะครับท่านผู้ชมครับกำลังดูวิธีการทำราดหน้าของท่านของทางเอ่อร้านเขาครับ นะ เอ่อตอนนี้ฟองตัวนี้เดี๋ยวพี่ต้องช้อนไหม
ไม่ต้องช้อนนะตัวนี้
ปล่อยเลย
อ่าตัวตัวนี้เป็นตัวตัวทำให้สวย
คือสูตรนี้หมักหมักเอาไว้ก่อนล่วงหน้าประมาณเท่าไหร่หมัก
วันค้างคืน
ค้างคืนเลยแช่แช่ตู้เย็นไว้
ต้องค้างต้องค้างคืนตลอด
ค้างคืนเข้าตู้เย็นเลย
ค้าง อ่าเข้าเข้า
นะ
ตู้เย็นเลย
พี่บอกได้ไหมหมูวันละกิโล
ร้อยโล
ร้อยโล <laughs> ร้อยโลโอ้
ถ้าสั่งพีพีมาเนี่ย วันละร้อยโล
เออเป็นเป็นหมูที่สั่งจาก ซี พี โดยตรงนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เอาหมูเอ่อที่ไม่ได้มาตรฐานมาหมู ซี พี ก็รู้อยู่แล้วครับเป็นหมูมาตรฐานของทางบริษัท ซี พี เจริญโภคภัณฑ์เลยครับอืม แก๊สหมดพอดีเลยพี่ <laughs> อืม มาตอนเช้าคนยังไม่เยอะ เป็นร้านหน้าซีฟู้ดก็มีพี่
นี่ครับ
อันนี้หมึกกุ้ง อันนี้แยกต่างหากไม่ได้ไปใส่ในหมู
แยกอาหารครับ
เออแยกต่างหาก
อยากครับ
โอ้นี่ใส่ใส่หมึกกุ้งด้วยโอ้ ครับที่นี่คือร้านปิยะราดหน้ามหามะราดหน้านะครับปิยะราดหน้าครับสามคูหาติดกันเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ พระนี่พี่ไปทำบุญเหรอ
ครับจะไปจะไปถวายวัด
เอาไม่ได้ไปถวายตอนกฐินเนี่ย
ถวายไปแล้วสององค์
นี่จะไปถวายไหน
นี่ที่จะไปสำนักสงฆ์จักราช
ไปเมื่อไหร่
ปีนี้ไปปลายปีนี้
ปลายปีนี้อ่า
ไปแล้วสององค์
พอดีในคลิปผมผมช่วงช่วงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์เลยไม่ได้ทำอะไรถ่ายแต่ทักษิณถ่ายกฐิน
เพราะว่า ไปแล้วคือเราถวายไปแล้วสองวัด
<laughs> อ่าหลายสองวันแล้ว
เพราะว่าสามฤดูเราลงสามฤดูฤดูละวัน
อ๋อหมายความว่าพระฤดูกาล อันนี้เป็นฤดูหนาว
นี่เป็นฤดูร้อน
ฤดูร้อน
ฤดูฤดูหนาวไปแล้ว
ฤดูหนาวไปแล้วไปวัดไหน
วัด
เออ
วัดโนนอะไร
โอ้พี่พี่เป็นคนธรรมะธรรมโมนะดูโอ้โหพระ พี่สุดยอดผลไม้พี่ไม่เคยแห้งผมผมรับประกันได้เลย
ผลไม้ใหม่ตลอด
ต้นไม้ตลอดดอกไม้ต้องมาต้องมีตลอดเนี่ยอืมพี่เยอะเลยจริง อ่าเอาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เริ่มใส่แป้งแล้วใช่ไหมครับพี่
ได้
ตอนนี้เริ่มปรุงแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลงกระทะไปได้ประมาณ สี่ห้า นาทีหมูเริ่มเดือดนะน้ำซุปเริ่มเดือด ก็จะมีการใส่แป้งที่จัดการเอาไว้ในแป้งนี้ผสมไข่ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ผสมครับ
ไม่ผสม
ครับ
เป็นแป้งสูตรของพี่เอง
ครับ
ไม่ตอบนะครับไม่ถามว่าสูตรอะไร เขาคงไม่ให้แล้วครับ <laughs> อันนี้ความชำนาญว่าโอเคพอดีไหมใช่ไหม นี่ครับน้ำซุปราดหน้า ครับ เอ๊ะแล้วไข่มันมาขึ้นตรงไหนอะพี่
จากฟองไหมฮะ
ขึ้นจากฟอง ไข่ผสมอยู่ในอยู่ในส่วนไหนไม่
ไม่มีไม่มีผสมไข่
ไม่มีไข่
ไม่มีไข่
ของพี่ไม่มีไข่ โอเคครับ
พี่หนุ่มนัดให้ นัดให้สั่งไหม
ท่านผู้ชมครับนี่อีกเมนูนะครับเป็นหมี่เอ่ออยู่ในไข่เลยอันนี้ไข่ไข่หอมีเลยนะครับใช่ไหมพี่ ไข่หอมีเลยอันนี้เป็นลูกค้าสั่งใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ทำไมทำเยอะอย่างเงี้ยพี่
มากขายดีค่ะ
เนี่ยพี่เอาไปทำอะไร
อันนี้เขาสั่งค่ะเขาสั่งเช้า เช้าแต่เมื่อกี้เขาสั่งมาสามสิบห่อ
สั่งสามสิบห่อ
จ้ะสั่ง
อ๋อนี่แหละครับมีแล้วพี่
อันนี้เส้นใหญ่ค่ะอันนี้เส้นใหญ่มันจะไม่เหมือนกันนะคะเส้นหมี่จะเป็นเส้นเล็ก
อ๋อเส้นใหญ่ ครับโอเค ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับคือเป็นเมนูเอ่ออีกเมนูหนึ่งครับเป็นเส้นหมี่ที่ใช้ไข่ห่อนะครับเวลาทอดต้องทอดเอ่อทอดทอดเส้นหมี่อยู่ในไข่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นเส้นหมี่ห่อไข่ครับ
ๆอันนี้เป็นหมี่กรอบค่ะ
อ่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับตัวนี้เป็นเส้นหมี่เอ่อเป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่เอ่อห่อไข่ครับอันนี้ไข่ห่อเส้นเส้นใหญ่โอเคครับแต่น้ำซุปนี่ก็เหมือนทั่วไปราด
เอาน้ำซุปราดเลยเหมือนกัน
ราดเลยอย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้สี่สิบบาท
อย่างนี้สี่สิบบาทค่ะใส่ไข่สี่สิบ
สี่สิบบาทถ้าใส่ไข่อ๋อก็โอเคอันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยเกาเหลา
ค่ะ พิเศษสี่สิบห้า อันนี้หมี่กรอบหมี่กรอบใส่ไข่หมี่กรอบใส่ไข่จะเป็นไข่ดาวจ้ะ
<laughs> มีกรอบใส่ไข่เป็นไข่ดาวเลย นะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เอาเส้นไปตีกับไข่
โอเคครับนี่คือเมนูที่คิดขึ้นมาเอง
จ้ะ จ้ะ
เอ่อเป็นเมนูประจำร้าน
ค่ะ
นะฮะเป็นเมนูยอดฮิตของที่นี่เลยนะครับสามเมนูโอ้
ไข่ขายดีนะขายดีไข่วันละสิบห้าแผงอ่ะ
มีแผนกอยู่ข้างหลังอีก
มีคนชอบ
มีคนทอดต้องต้องใจเย็น
ในร้านในร้านทำเป็นกันทุกคน
ไม่แต่
จ้ะ
แต่ต้องใจเย็น
จ้ะ
เนี่ยพวกเนี้ยมันถึงได้สวยออกมาถ้าไม่ใจเย็นนะวันเละ
หรือว่าไม่มันบางทีน่ะมันจะให้สวยใสแบบนี้น้ำมันต้องใหม่ตลอดน้ำมันที่ใช้อย่าไปใช้
อ๋อ มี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 ส่วน
ใช่เพราะมันจะออกมาขาวเหลือง
อ๋อออกขาวเหลือง
สวยแต่ถ้าน้ำมันมันใช้นานแล้วมันดำเราไม่เปลี่ยนมันจะไม่น่าทานมันจะเป็นออกมาดำ
เจ๊ไม่กลัวคนอื่นเจ๊มาพูดความลับเนี่ยเจ๊ไม่กลัวคนอื่นเข้าไป
ๆไม่ไม่ค่ะอันนี้คือเพื่อสุขภาพอนามัยของทุกคน
อ่าโอเคอันนี้เป็นเพื่อสุขภาพแต่ไม่กลัวใครลอกเลียน
เพราะว่าใช่ ไม่มีไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ต้องเอาไปใช้ได้เพราะใช้น้ำมันเก่ามันไม่ดี
<laughs> โอเคครับโอ้โหครับ
มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ครับนั่นแหละครับคือเมนูเพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับอุตส่าห์แนะนำ <laughs> ครับนี่คือเมนูราดหน้าของทางร้านนะครับท่านผู้ชมครับอืมนี่ครับ ร้านราดหน้าปิยะครับนี่ครับ ครับร้านจะเอ่อจะเป็นสามคูหานะครับท่านผู้ชมนะครับสามคูหาติดกันนะฮะนี่เป็นลูกค้าที่มานั่งทานในร้าน อืม ลูกค้ามาสั่งเป็นออเดอร์ตรงนี้ก็สั่งมามาสั่งเป็นออเดอร์เลยใช่ไหมสั่งกี่ถุงเนี่ยทั้งหมด
อันนี้สั่งทางแก๊ปมาได้เลยค่ะ
อืมทั้งหมดกี่ถุงเนี่ยเขามาสั่ง
อันนี้ทั้งหมด สี่ห้าสิบ
ไปเลี้ยงคนหรือไปเลี้ยงพระเนี่ย
ไม่เขาเอาไปขายต่อ
อ๋อไปขายต่อ
จ้าเขาไปขายต่อมีเจ้าหนึ่งบางทีก็สามสิบห้าสิบห่ออีกเจ้าหนึ่งก็บางที
นี่เอาไปขายต่อ
จ้าเขาไปขายต่อ
อืม
ไปขายต่อก็ส่งสามสิบเหมือนเดิม
ราคาส่งพี่พี่ก็ให้สหาดหน่อยพี่ให้พิเศษกันนิดนึง
ไม่ก็ ไม่ก็สามสิบเหมือนเดิมเขาไปขายสี่
ส่งเขาสามสิบเหมือนกันแล้วก็ไปขายสี่สิบอ๋อ
จ้ะ
อืม พวกนี้สิ้นเปลืองไหมพี่ พวกไอ้พวก
อันเนี้ย เยอะวันหนึ่ง
เยอะ งั้นพี่ก็ต้องซื้อสั่งมาทีเป็นเป็นเป็นกล่องๆเลย
เยอะมาก ค่ะ วันหนึ่งอันที่นี่ก็ สี่มัดอ่ะ มัดละพันสองมัดละ
อืม
มัดไม่ไม่ว่างเดียวแพ็คหนึ่งมันมีห้าสิบซอง
อย่างวันนี้แม่ค้าเจ้านี้เขามาสั่งไปเท่าไหร่
วันนี้เขาสั่งสามสิบ
สามสิบ
จ้ะวันนี้เขาสั่งสาม
อืม
แต่ก็แถมให้เขาสามห่อ
อ๋อมีการแถมสามห่อโอเคครับ
แถมจ้ะ สั่งสิบห้าก็แถมให้เขาห่อหนึ่ง
อืม ก็สั่งคะกันไป อืม อันนี้เมนูเออเมนูนี้ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่ค่ะตามนี้เลยค่ะขายได้เลยค่ะตามนี้เลย
ผมถ่ายได้นะ เดี๋ยวราคาพี่จะพลาดไปผมจะว่าผมนะ
ตามนี้เลย
ครับโอเคนี่เมนูของทางร้านปิยะราดหน้านะครับที่สวายเรียง มีที่นี่ที่เดียวนะครับไม่มีสาขาเออ ร้อนไหมน้อง <laughs> ฮะ โอ้นู่นก็ผลิตกันไม่ทันนะฮะ โอ้เนี่ยวันนั้นผมมาปุ๊บเนี่ยลุมกันอยู่ตรงเนี้ยสีชมพูไม่รู้ลุมทำอะไรกันเลยต้องลงมาถ่าย <laughs> วันนี้เป็นนางเอกสวยๆเลยครับยิ้มหน่อยครับเวลาเวลาห่อครับโอเคครับ พี่เดี๋ยวบ่ายนี้ผมจะออกคลิปไปเลยคอยดูนะฮะ คลิปร้านปิยะราดหน้าครับท่านผู้ชมนี่ทำอีกกระทางละ ไม่หยุดเลยเหรอพี่ <laughs> ต่อเนื่อง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูนะครับเส้นนี้คือเส้นสวายเรียงเนาะ ถ้าตรงไปก็จะไป ไปไหนฮะออกนอกตัวเมืองนะครับ ออกนอกตัวเมืองอันนี้เข้าเมืองนะครับ ร้านตั้งอยู่ตรงหน้าตลาดสวายเรียงเลย
ค่ะ
นะฮะโอเค
ข้างตลาดร้อยปีนะคะเยื้องกัน
ข้างตลาดร้อยปีเยื้องๆกัน
ตรงข้ามเยื้องตลาดร้อยปี
เยื้องตลาดร้อยปีโอเคครับนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือราดหน้าปิยะนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้กำลังทำแพ็คอยู่ครับท่านผู้ชมลูกค้ามาสั่งทีหนึ่งสามสิบห่อห้าสิบห่อเลยครับ อ่าไม่ได้เอาไปเลี้ยงคนนะเอาไปขายต่อครับท่านผู้ชมครับ ครับในส่วนกระทะนี้ก็เป็นกระทะทำน้ำน้ำราดครับท่านผู้ชมครับเอ่อทำต่อเนื่องกันตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ก็เคยดู ตัวประมาณ
พี่ใช้สามตัวเลยครับที่ร้าน
ค่ะ ข้างนอก
ที่ร้านนี้ใช้แอร์ไอเย็นนะครับท่านผู้ชมนะบางหน้าร้อนนี่เข้ามากินนี่เย็นสบายเลยครับเอ่อใช้ทั้งหมดสามตัว
สามตัว
อืม
เปิด
โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายทำร้านพี่นิดหนึ่งนะฮะเอ่อตามห้องเลยว่ามีกี่ห้องอืม กี่โต๊ะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เจ็ด
อ่า เมื่อวานเลย ครับภายในประมาณ
ประมาณอีกสองเดือนคือเดือนเดือนมกรา
อีกสองเดือนครับทางร้านจะปรับปรุงร้าน
ค่ะมกรา
เดือนมกราปีหน้าครับท่านผู้ชมครับร้านจะปรับปรุงร้าน
จะปิดสองห้องขายห้องเดียว
จะปิดสองห้องนี้นะครับแล้วก็จะเปิดห้องเดียว
ถ้า ถ้าลูกค้าอยากทานเนี่ยสั่งผ่านแก๊ปได้เลยนะคะเพราะอาจจะไม่มีที่นั่ง
อ่าอ๋อที่นี่มีแก๊ปด้วย
ค่ะมีแก๊ป
ครับโอเคแก๊ปอะไรพี่พูดได้ไหม
สั่งผ่าน <laughs> คือแหละแก๊ปฟู้ดนะคะ
อ๋อแก๊ปฟู้ดโอเคครับ
อ่าของบริษัทนี้
มี Delivery ส่งเลยนะครับโอเคสั่งแก๊ปได้
ส่งถึงบ้านเลยค่ะ
ในช่วงเดือนมกรานี้ปรับปรุงร้านแน่นอน
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือนครับเปิดแค่ห้องเดียว
เพราะว่า ห้องเดียวมันจะเล็กแล้วไม่มีที่นั่ง
เป็นห้องแอร์ไหมพี่
ไม่ค่ะก็ปกตินี่แหละค่ะ
ไม่ห้องแอร์เพราะปกตินี่จะทำให้ดูมันน่าดูนิดนึงนั่นก็คือแอร์อีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะอยู่หน้าร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่ออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ
อ๋ออยู่นี่ครับมีแอร์หมดแอร์สามตัวนะครับช่วยช่วยระบายความเย็นให้กับลูกค้าที่มานั่งทานครับอ๋อช่วงนี้ร้านรกหน่อยนะครับท่านผู้ชมกำลังจะปรับปรุงร้านครับภายในเดือนมกรานี้ครับที่ร้านราดหน้าปิยะนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อเดี๋ยวบ่ายนี้เจ๊เปิดดูได้เลยสามโมงเย็น อ๋อผมให้นำบัตรทาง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 พี่ไว้ละเป็นเป็น Amazing ท่องเที่ยวรายการผมนะผมผมจะตัดต่อให้แล้วออกมาปุ๊บนะเจ๊เอาเอาชื่อผมเนี่ยราดหน้าปิยะผมจะตั้งชื่อว่าราดหน้าปิยะนะบอกลูกค้าได้เลยให้เข้าไปดูในในคลิปนะฮะอืมเพราะเจ๊ก็เอาเมนูอาหารเนี่ยมาให้ผมดูหมดแล้วผมก็ถ่ายลงไปแล้ว กี้เฮียเอาผักมาเพิ่มผมเลยกินไม่ลง กินมันกินเยอะไปไม่ได้ <laughs> โอเคครับอืม
ค่ะ
อืม พี่เอาอีกเอาอีกเอาอีกกระทะแล้วเหรอไม่หยุดมั้งเหรอพี่ <laughs> นี่หม้อนี้อะไรเนี่ย
เป็นไว้ใส่เส้นนะคะใส่เส้นใหญ่ที่เรา
อ๋อเดี๋ยวอ๋อไว้ใส่เส้นใหญ่อ่าโอเคครับ นี่ครับอีกกระทะหนึ่งแล้วไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชมครับ อืม อืม ครับนี่หน้าร้านของพี่แกนะครับท่านผู้ชมครับอืม พี่ตั้งใจดอนเป็นพระเอกหล่อๆอยู่หน้ากระทะเดี๋ยวบ่ายโมงสามดูได้เลย นะครับรายการลาดหน้าปิยะ กระทะหนึ่งเฉลี่ยแล้วแปดนาที ได้ไหม แปดนาทีนะ อืม ร้อนไหมพี่อยู่หน้ากระทะ <laughs> เราเลย
ห้ามิลห้ามิล
นี่ครับ อ๋อห้ามิล
ต้องบอกขนาด
ตามมาตรฐานเลย
ของเราคือไม่หนาเกินไปไม่
ครับท่านผู้ชมครับอย่างพิเศษเนี่ยผมรบกวนนิดนึงเท่าไหร่ครับ
ถ้าพิเศษสี่สิบบาทอย่างนี้สี่สิบบาทนะ
อ๋อสี่สิบบาท ครับท่านผู้ชมครับนี่เส้นใหญ่นะครับผมสั่งพิเศษมานะครับพี่ดูหมูนะครับโอ้โหนี่หมูนี่เป็นไซส์มาตรฐานของทางร้านเลยที่สั่งจากโรงงานเขาหั่นมา
อย่างนี้สี่ บริษัทซีพี
นะฮะของบริษัท ซี พี เลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมจะทานแบบไม่ต้องปรุงนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับแต่พี่แกบอกว่าบางครั้งก็ไม่ต้องปรุงกันเลยนะโอเคพี่ขอบคุณมากครับ